ตาตัดบอลได้ฮะ จ่ายมาที่เมสซี่ เมสซี่ออกที่ Dembele Dembele Elastico มาหนึ่งทีครับ Dembele หมุนอีกหนึ่งทีฮะ วนๆอยู่จ่ายให้ชาวตัน ชาวตันไหลคืนให้ Dembele ลูกนี้ลองปั่นดูครับเรียบร้อยครับโอ้โห หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ สวัสดีครับผม สวัสดีมิตรรักนักสุ่มทั้งหลายนะฮะ วันนี้ผมจะมารีวิวลูกรักคนใหม่ของผมนั่นก็คือ Dembele ฮะ เรามาดูที่ stat กันก่อนดีกว่าครับ Dembele สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดฮะ น้ำหนัก เจ็ดสิบหก ครับ เท้าที่ถนัดเป็น ห้าห้า ส่วนพลังงานให้มา สี่ ดาวครึ่งนะฮะ skill move ห้า ดาว แล้วก็ตำแหน่งหลักเป็น เอส ที และตำแหน่งรองเป็น อาร์ ดับเบิลยู ครับ การที่เราอัพจากการ์ดธรรมดาเป็นการ์ด UTOTY นิสัยที่เพิ่มขึ้นมาก็บึมบัมซัมเบ้เลยครับผม มีทั้ง Finesse Shot Flair ครับ Long Shot Speed Dribbling แล้วก็ Playmaker Long Shot นี่ตัวธรรมดามีอยู่แล้วนะฮะ แต่ใส่ที่เพิ่มมาก็เยอะพอสมควร เอาละครับ เราไปดูกันเลยดีกว่าฮะว่า Dembele จะดีขนาดไหน ไปครับ มาครับ เราเข้ากันมาอยู่ในเกมแล้วนะฮะ ต้องเจอกับปารีสนะครับ ผมมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง เนโร่นะครับ เอา Dembele ยืนหน้าเป้าครับ แต่ต้องเจอกับเดวิดลายานะฮะ แล้วก็ดินาตาเล่ แล้วก็แฮร์รี่เคนนะครับผม เอาละครับ แมตช์นี้จะเป็นยังไงครับ เริ่มครับ Dembele เคลียร์บอล ชาวตัน เมสซี่จ่ายให้กุลิต กุลิตจ่ายชาวตันครับ ตูเล่ ตูเล่วนอยู่จ่ายคืนมาที่ชาวตัน ชาวตันแทงให้ Dembele Dembele คืนมาที่ชาวตันแล้ว Dembele วิ่งมาแล้ว Dembele ยิงฮะโอ้ยังครับ ยังไม่ได้นะครับ โอ้โห ปีเตอร์เช็คโยนมาลูกนี้ถึงเมสซี่ครับ เมสซี่จ่ายให้ชาวตัน Dembele ได้บอลแล้วอีลาติโก้หนึ่งทีหนีมาครับ จ่ายให้เมสซี่ เมสซี่พาบอลขึ้นมา ไหล ไหลให้ Dembele ครับ Dembele ลองปั่นลูกนี้โอ้โหระยะรับไปก่อนครับ โอ้โหยังนะครับ เปิดมุมครับ สตัมป์มงออกมาก่อน เอาแล้วชาวตันเสียบอลครับ อาซา อาซาไหลมาให้ เอาแล้วก็จบครึ่งแรกไปครับ โอ้โห เสมอกันอยู่นะครับ ตูเล่จ่ายบอลให้ชาวตัน จอร์ดเบส จอร์ดเบสตักลูกนี้ให้เอาแล้วสตัมป์มงวืดฮะ Dembele Dembele หยอกของทีแล้ว Dembele ลองยิงดูครับ โอ้โห เรียบร้อยฮะ จอร์ดเบสวนกลับมาก่อน ตูเล่ จ่ายให้ชาวตัน Dembele ไหลมาให้จอร์ดเบสลูกนี้ใช้ความเร็วครับ จอร์ดเบสสับมาแล้ว จอร์ดเบสวนกลับมาก่อน จอร์ดเบสยังได้อยู่ครับ จอร์ดเบส พาบอลขึ้นมาของหนึ่งทีแล้ว จอร์ดเบสลองปั่นดูครับ โอ้โห ติดฮะ ลูกที่สองยังไม่มานะครับ แล้วเปิดมุมลูกนี้สตัมป์โอ้โหโคไม่ถึงครับ เมสซี่ได้บอลอยู่เมสซี่ลอง power shot ดูก็ติดครับชาวตันชาวตันจะยิงโอ้โหจบแล้วฮะ ไม่ได้ยิงนะครับโอ้โห มาฮะ ยังอยู่กันในแผนเดิมนะครับ สี่ สอง สาม หนึ่ง เนโรเอา Dembele ยืนหน้าเป้าเหมือนเดิมครับแต่เราต้องมาเจอซิโก้กับยอนคัพนะฮะโอ้โหแมตช์นี้ เอาเขาได้เคลียร์บอลก่อนครับ โยนครับเคลียร์บอลให้ซิโก้ ชิงมาอลองโซซิโก้แบ็คแฮมให้ซิโก้ซิโก้ไหลฮะอลองโซครับ โยฮันครับไปที่อลองโซแบ็คแฮมไหลมาลูกนี้ให้จอร์จเบส จอร์จเบสไหลมาที่ตูลามครับ ตูลามวนอยู่หนึ่งทีแล้วซิโก้มีโอกาสลองส่องดูลูกนี้พีเช็คปัดเอาไว้ก่อนครับโอ้โห ลูกนี้มาสามอลองโซ แบ็คแฮม โยนครับจ่ายเร็วมาลูกนี้จอร์จเบส เมาดินี่แย่งบอลไปได้ครับจอร์จเบสครับจอร์จเบสลองกระชากดูลูกนี้จอร์จเบสมาแล้วฮะจอร์จเบส จอร์จเบสลองปั่นดูลูกนี้เรียบร้อยฮะโอ้โหสองประตูต่อศูนย์ครับ สองลูกนะฮะโอ้โหแบ็คแฮม ซิโก้อลองโซครับ โยฮันครับไหลให้จอร์จเบสจอร์จเบสสับขาหนึ่งทีแล้ว ดีเซ่ยังคุมทางไว้ก่อนครับจอร์จเบสโดนมาลดินี่แย่งบอลไปอีกแล้ว Dembele เอาแล้วหมดครึ่งแรกฮะโอ้โห นำอยู่สองลูกนะครับ และเขาเปลี่ยนสตอยคอฟลงมาฮะโอ้โห มาครับเริ่มครึ่งหลังฮะ Dembele เขี่ยบอลให้ชาวตัน กุลลิต กุลลิตไหลมาที่ Dembele คือไปที่ตุเล่ครับ จ่ายไปให้ลิเซ่ลิเซ่วนมาก่อนชาวตันได้บอล ชาวตันจ่ายให้ Dembele Dembele จ่ายให้เมสซี่ครับเมสซี่เอาตัวรอดมาก่อนครับ ตุเล่ ชาวตันยังวนอยู่จ่ายให้จอร์จเบส จอร์จเบสคืนให้ชาวตันแล้วชาวตันหมุนหนึ่งทีลองปั่นลูกนี้เรียบร้อยฮะโอ้โห สามลูกแล้วครับ ยิงไม่ซ้ำหน้ากันเลยครับ ซิโก้จ่ายจอร์จเบส แบ็คแฮม ซิโก้ ชาบี้อลองโซไหลมาลูกนี้ให้ซิโก้กุลลิตตัดบอลได้ลูกนี้จ่ายมาที่เมสซี่ เมสซี่วนกลับมาก่อนจ่ายให้กุลลิต กุลลิตเสียบอลหรือเปล่าแล้วตุเล่ยังได้บอลอยู่ครับชาวตันจ่ายมาให้เมสซี่ เมสซี่คืนไปที่ชาวตันชาวตันแทงลูกนี้ให้ Dembele เลี้ยงลายสวยมากครับโอ้โหเรียบร้อยครับสี่ประตูต่อศูนย์ โอ้โห Dembele เลี้ยงลายสวยมากนะครับ หมดจดทั้งลูกนี้โอ้โห มาฮะสี่ลูกแล้วครับ ซิโก้แบ็คแฮม จอร์จเบส แบ็คแฮมครับ วีดิตจ่ายให้อลองโซอลองโซจ่ายสตอยคอฟโดนตูเล่สกัดไว้ก่อนแล้วแบ็คแฮมได้บอลอยู่ จอร์จเบสมาลูกนี้สตอยคอฟจะ fake shot แต่ติดที่เมาดินี่ฮะ Dembele Dembele ไหลมานี้ให้ลุให้เมสซี่ครับนูโน่เมนเดส เมสซี่ยังได้บอลอยู่ ไหลมาให้ชาวตันแต่ช้าโดนลูซิโอฉกบอลไปครับ ซิโก้ จอร์จเบสไหลลูกนี้มาให้สตอยคอฟสตัมตามอยู่นะฮะสตัมตัดบอลได้ครับดีเซ่ ตูเล่ไหลมาให้ชาวตันครับ ชาวตันจ่ายให้กุลิตกุลิตให้เมสซี่ครับ เมสซี่คืนมาที่กุลิต กุลิตคืนชาวตันแล้วจะเสียบอลแต่ยังได้อยู่ครับซาวาต้าแล้วก็จบเกมครับโอ้โห เราไปดูแมตช์ต่อไปกันเลยครับ มาครับแมตช์นี้ ผมลองเปลี่ยนไปเล่นหน้าคู่ดูบ้างนะครับเล่น สี่ สอง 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 เอา Dembele ยืนคู่กับโรนัลโดครับ มาฮะต้องเจอกับเอโต้สตอยคอฟแล้วก็ปีเตอร์ชไมเคิลนะครับ มาฮะยืนหน้าคู่จะเป็นยังไงบ้างครับ โรนัลโดเขี่ยบอลให้ Dembele กุลิต กุลิต ยังครองบอลอยู่ซัมบอต้าครับ ซัมบอต้าคือมันที่กุลิต Dembele จ่ายไปที่เมสซี่ เมสซี่ให้กุลิต แล้วจอร์จเบสจอร์จเบสไหลให้ Dembele ติดที่คาวาฮาวฮะ จอร์จเบส เบสคืนมาที่อลองโซครับ เปดี้จ่ายให้เอโต้ซิโก้ turn หนึ่งทีฮะ ไหลมาให้สตอยคอฟแล้วเมาดินี่ยังตัดบอลไม่ได้เอ้าแต่ยังได้อยู่จอร์จเบส จอร์จเบสลองหมุนมาก่อนแล้วลองยิงลูกนี้ดูปีเตอร์เช็คปัดเอาไว้ก่อนฮะโอ้โห เกือบโดนแล้วครับ ได้ลูกเตะมุมครับลูกนี้ เตะมุมเอาแล้วเตะมุมไปนู่นเลยฮะ ปีเตอร์ชไมเคิลออกมาก่อนครับโอ้โห แล้วตูเล่ตัดบอลได้เอาจะจ่ายให้ Dembele ติดครับซิโก้ สตอยคอฟโดนจอร์จเบสตัดบอลได้ได้ครับจอร์จเบสสับขาแล้วฮะจอร์จเบสมาแล้วฮะลูกนี้จอร์จเบส จอร์จเบสมาแล้วปาดให้ Dembele tap in เข้าไปง่ายๆฮะโอ้โหหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ โอ้โห Dembele speed ตามจอร์จเบสมานะฮะ ปิโตเชกโยนลูกนี้ออกมาถึง Dembele เมสซี่เก็บบอลได้เมสซี่ใช้ความเร็วสับมาแล้วลูกนี้ เมสซี่ เมสซี่เข้าข้างในแล้วโอ้โหไม่ได้หักนะฮะบอลออกหลังไหมครับ ชไมเคิลเล่นสั้นลิเซ่ ลิเซ่ครองบอลอยู่ Dembele ตัดบอลได้ครับลูกนี้เอาละฮะมาฮะ Dembele Dembele อิลาติโกติดที่ลิเซ่แล้วชไมเคิลรับเอาไว้ครับ เอาพี่ไม่อยู่หรือไงเนี่ยชไมเคิลเตะลูกนี้มาลิเซ่ ลิเซ่ก็เปิดบอลออกไปครับ ได้ลูกทุ่มครับซาปาต้า เมสซี่ จ่าย Dembele Dembele คือที่ตูเล่ โรนัลโดวนมาก่อนแล้วไหลลูกนี้ให้ Dembele Dembele ไหลมาให้เมสซี่แล้วล้ำหน้าหรือเปล่าฮะโอ้โหล้ำหน้าครับ โอ้โหเมสซี่ล้ำหน้าไว้นะครับ ฟานได ลิเซ่โยนลูกนี้มาถึงซิโก้แต่ซาปาต้าสตัมครับ เมสซี่ เมสซี่ครองบอลอยู่ เมสซี่ไหลให้ Dembele ลูกนี้ Dembele พาบอลขึ้นมาครับ Dembele Dembele ม้วนกันมาหนึ่งทีแล้วหมุนหนึ่งทีแล้วลองปั่นลูกนี้เรียบร้อยฮะโอ้โหสองประตูต่อศูนย์ครับ Dembele ฮะ เอาแล้วจ่ายบอลเสียให้จอร์จเบส เมสซี่ครับ เมสซี่ลองใช้ความเร็วดูลองโซแย่งไปได้ครับเอาติดที่จอร์จเบส Dembele Dembele โอ้โหลองทำไปนะฮะเอาแล้วตูเล่ยังได้บอลอยู่แต่ล้ำหน้ามาแล้วครับ ตูเล่ล้ำไปแล้วนะฮะลูกนี้ แล้วก็จบเกมครับโอ้โหชนะไปสองประตูต่อศูนย์นะครับ โอเคครับก็จบไปแล้วครับสำหรับ Dembele ฮะส่วนตัวผมคิดว่าจุดเด่นของเขาคือความเร็วความคล่องตัวนะฮะส่วนเรื่องการยิงประตูผมให้ระดับ top tier เลย แต่ถ้าหากว่าต้องเทียบกับ Mbappe ผมก็ยังให้ Mbappe คมกว่าอยู่นิดนึงฮะส่วนเรื่องเท้าซ้ายเท้าขวายิงได้หมดครับปั่นได้ทุกระยะโอเคครับเพื่อนๆคนไหนที่มี Dembele อยู่แล้วแล้วก็ คนที่กำลังจะหา Dembele มาเข้าทีมนะครับก็ สามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนกับผมได้ที่ใต้คอมเมนต์นะฮะว่า รู้สึกยังไงบ้างฮะ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับ เจอกัน